ไงบ้าง
ก็ดีนะโอเค
โอเคไหม โอเคไหม
โอเคโอเคดีมาก
เจ็บไหมเจ็บไหมตอนแทงเข้าไปเจ็บไหม
นิดหน่อย
ตอนแทงกับตอนดึงตอนไหนเจ็บกว่ากัน
ตอนแทง
ตอนแทงเข้าไปใช่ไหม
ตอนแทง
แล้วตอนดึงออกอ่ะ
โอเค
โอเคนะ
โอเคค่ะ
ผ่านนะ
ผ่านค่ะ
นะครับบอกว่า นั่งต่อก็ได้2 ชั่วโมงก็ได้ครับก็อยู่บ้าง ครับสวัสดีท่านผู้ชมช่องพ่อเลี้ยงพาเพลินนะครับ มื้อนี้ก็เป็นมือแรกแห่งหมันนะครับที่พ่อเลี้ยงที่ได้ ไป ฉีดวัคซีนนะครับ เป็นยี่ห้อชิโนฟาร์มนะครับเนาะ ก็ โอ้ถือว่าเป็น ยังบุญอยู่ครับ ที่ได้ จุฬาภรณ์ครับเจ้าฟ้าหญิงจุฬาภรณ์เพิ่นนำเข้ามานะครับเนาะ ก็เลยแบ่งมาให้กับพนักงานบริษัท วันนี้ก็สิไปฉีดอยู่ อำเภอศรีราชาพญาไทครับ เดี๋ยวตอนนี้ เขาบ่ให้เอารถไปนะครับเนาะเขามีรถรับส่งให้ ทางบริษัทเนาะกับบริการดีดีบริษัทก็ได้ นะครับเนาะ <coughs> จะมารอรถยนต์เนี่ยหน้าปากซอยนี่แหละครับ นี่ครับ ทีมงาน บริษัทเดียวกัน สาวๆเป็นไงบ้างดีใจไหม
ดีใจ
ฮะ
ดีใจ
สู้ๆสู้ๆนะคะ นี่ครับ อยู่ใกล้ๆกันครับเดี๋ยวเฮาสิไปรับวัคซีนกันอยู่อำเภอศรีราชานะครับเนาะ ดีใจไหมได้รับวัคซีน สุดยอดเลยนะครับ เป็นไงแม่นาย รับวัคซีนครั้งนี้รู้สึกดีไหม เนาะ
พักผ่อนเต็มที่
ถือว่าเป็นยังบุญเนาะจากฝ่ายหญิงจุฬาภรณ์เอาของมาให้บนเฮาเนาะ
พักผ่อนเที่ยงคืนนอน2 ชั่วโมง
ฮะ
นอน 2 ชั่วโมง
ทำอะไรอยู่ทำไม่นอน
เลี้ยงลูก
ยังลูกโอ้ มีบริการรถตู้รับส่งอย่างดีนะครับ นี่ ไปรับวัคซีนที่ พญาไทศรีราชานะครับ บริษัทบริการอย่างดีเลยครับ นี่ครับบนรถตู้เขาก็จะมีหม่อง หามนั่งครับนั่งเว้นระยะห่างกันครับ เวลานั่งรถมาทำงานหรือว่า วันนี้เขาไปฉีดวัคซีนก็ต้องนั่งเว้นระยะห่างกันครับ1 เมตรนะครับ ฉีดไหม
ฉีดแล้ว
เจ็บป่ะ
บ่เก็บ
ฮะ
บ่เก็บ
ถ้าบ่เก็บเขาจะฉีดอยู่
จิบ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 
เนาะไปใส่ป่ะเนี่ย
เอาล้อเอกสารล้อเอกสาร
อันนี้ครับอันนี้ฉีดไปแล้ววะเนี่ย
นี่ล้อขีดนี่ล้อขีด
โอ้เป็นยังบุญเนาะ นี่ครับอันนี้ก็มาบริษัทเดียวกันครับ ช่องอะไรเนี่ย
ช่องเล็กสตอรี่
เล็กสตอรี่นะครับไปเบิ้งนะครับเห็นแนวกินแซ่บๆกินข้าวแซ่บๆ ไปให้กินเขากัน นั่งรอคิวกันครับ จะเป็นคิวรถใครรถมันนะครับคันไหนไม่คันไหนคันนั้น สุดยอดนะ
สุดยอดครับเยี่ยมฮะ
ปลอดภัยปลอดภัยแน่นอนเนาะ
ครับผม
เราต้องรอดใช่ไหม
ครับเราต้องรอดครับเราไม่รอ อะไรนะประยุทธ์ครับเราไม่รอประยุทธ์
<laughs> ไม่เอาครับ
เราไม่รอประยุทธ์ครับ
ไม่รอครับ ครับกำลังต่อแถวกันนะครับก็ เว้นระยะห่างด้วยนะครับ
แล้วนะคะ
ขอบคุณครับ
แล้วก็ กลับไปถ้ามีไข้ให้ทานยาลดไข้นะคะ
ครับผมอันนี้ต้องเป็นขั้นตอนยื่นบัตรนะครับ
ค่ะ
แล้วเราไปรอฉีดนะครับนู่น นี้เรามารับวัคซีน ชิโนฟาร์มนะครับ กำลังรอฉีดครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะเจ็บบ่ <laughs> ได้คิวแล้วนะครับคุณหมอเอาเบาๆนะ
ไม่เครียดแบบนี้ค่ะ ไม่โชว์กระดูก
เอาเลย คุณหมอกำลังทำให้เบาๆนะคุณหมอ
นะคะเครื่องมันวันขึ้นได้อีกไหมอ่ะ
ฮะ เบาๆนะครับหมอ
อ่า
<laughs> อันนี้เลือกหมอนะครับเลือกคุณหมอคนนี้
เจ็บนิดนึงนะคะ
ก็ไม่เท่าไหร่นะครับไม่เก็บเท่าไหร่นะครับ
ปวดตอนเดินยานะปวดนะคะ
โอเคครับ พร้อมครับเดินเลยครับ
ปวดไหมคะ
อ๋อ ไม่ครับ สุดยอดนะครับนิ่มมากเลย <laughs> เรียบร้อยครับเข็มแรกครับชิโนฟาร์มของเรานะครับ
เรียบร้อยค่ะ
คุณหมอฉีดยังครับเนี่ย
<laughs> เรียบร้อยแล้วค่ะ
โอเคครับขอบคุณมากนั่งรอกัน2 ชั่วโมงนะครับเอ้ยกี่นาทีนะ
30
30 นาทีพูดผิด <laughs> 30 นาทีนะครับ
วิดีโอนะ
ถ่ายรูป
กล้องนะ
ไปรูปไปรูป